เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม ขอพระองค์ทรงพระเจริญ วันที่ 13 กรกฎาคมนี้เป็นวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ สถานที่ประสูติณโรงพยาบาลกายลอนดอนสหราชอาณาจักร ทรงมีพระนามเดิมว่าหม่อมหลวงโสมสวลีกิติยากร พระองค์ทรงชื่นชอบงานฝีมือ ทรงฝึกฝนงานด้านหัตถกรรม เช่นการร้อยพวงมาลัย การจัดดอกไม้ การเย็บปักถักร้อย และทรงโปรดงานถักนิตติ้งมากที่สุด สำหรับสัตว์เลี้ยงที่ทรงโปรดคือปลาทอง ทรงโปรดการเล่นเครื่องดนตรีคือกีตาร์และเปียโน นอกจากนี้ยังทรงเครื่องดนตรีไทยได้บ้าง ได้แก่ระนาดเอกและฆ้องวง และทรงมีพื้นฐานด้านบัลเล่ต์ศิลปะการแสดงรวมไปถึงการเต้นลีลาศ ส่วนกิจกรรมที่พระองค์ชื่นชอบและเป็นที่ประจักษ์แก่พระสกนิกรทั่วไปก็คือการประกอบอาหารนะครับ
หน้าประตูวิเศษชัยศรีทางเข้าพระบรมมหาราชวัง เพื่อประกอบอาหารแจกจ่ายให้กับประชาชนที่เดินทางไปถวายสักการะพระบรมศพ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในการนี้ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี พระวรราชาธินัดดามาศทรงทอดไก่ที่หมักทรงเครื่องสำหรับใส่ห่อรับประทานกับข้าวเหนียว ซึ่งเจ้าหน้าที่ช่วยกันจัดทำไว้แจกให้กับประชาชนที่เดินทางผ่านไปมาได้รับประทานสะดวกแบบง่ายๆ แต่อร่อย ทำแจกวันละ 5,000 ห่อ ที่ผ่านมาโปรดให้เจ้าหน้าที่ของมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ไปทำไก่ทอดข้าวเหนียวแจกจ่ายให้กับประชาชนบริเวณดังกล่าวมาตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ประชาชนทั่วไปสามารถเดินไปรับข้าวเหนียวไก่ทอดได้ในเวลา 11 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา และรอบบ่ายในเวลา 15 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทุกวัน ซึ่งที่ผ่านมาแจกไปแล้วจำนวน 22,000 ห่อ และจะทำแจกต่อไปอีกจนถึงวันที่ 28 ตุลาคมนี้